ฉันเสียใจ ไม่ว่าเธอจะอยู่หนใด โปรดอภัยฉันสักครั้งและให้
หลายคนแอบตื่นเต้นอยู่ในใจที่จะได้ชม เอ็ม วี แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะได้ชม เอ็ม วี เพลงขอโทษของ แอน เอ เอฟ หก เรามีเบื้องหลัง เอ็ม วี มาฝากให้ได้ดูกันก่อน เพราะเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงแรกเพลงนี้ก็ทำเอาสาวแอนของเราตื่นเต้นไม่เบา จะเป็นยังไงเราไปเยี่ยมแอนที่กองถ่าย เอ็ม วี กันเลยดีกว่าจ้า
ฝากผ่านเพลงนี้ว่าฉันขอโทษและฉันเสียใจ ไม่ว่าเธอจะอยู่หนใด โปรดอภัยฉันสักครั้ง
ค่ะวันนี้นะคะแอนก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลงตัวเองเป็นครั้งแรกที่ ทุ่งหญ้าอันไกลโพ้น และร้อนมากๆค่ะเพลงแอนก็จะเหงาๆแบบเศร้าๆแบบเสียใจที่ที่ทำให้อีกฝั่งต้องหนีเราไปเพราะว่าตัวเราเองทำผิดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบโพสต์กอดอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกอดตัวเองเสียใจแบบมองฟ้ามองฝนอะไรแบบเนี้ยค่ะซีนต่อไปนะคะก็จะเป็นซีนที่แอนต้องเข้าฉากกับพระเอกแอนแล้วนะคะซึ่ง ซีนนี้จะเป็นซีนที่แบบแอนต้องวิ่งกลางทุ่งหญ้าวิ่งตามหาว่าเอ๊ะเขาอยู่ไหนอะไรยังไง แล้วพอเจอเราก็กอดเขาแต่ ลืมตามาอีกทีหายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบเป็นเป็นภาพ ความฝันอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฝากผ่านเพลงนี้ว่าฉันขอโทษและฉันเสียใจ
เอ็ม วี เพลงนี้ของแอนนอกจากจะใช้ production เครื่องดนตรีชุดใหญ่เซตกลางทุ่งหญ้าที่สวยงามแล้ว ยังได้พระเอกหนุ่มตาน้ำข้าวมาร่วมแสดงด้วย แต่จะมีฉากอะไรที่ต้องแสดงคู่กันบ้างไปชมกันเลย
ใจ
Cut แอนต้องเข้าไปกอดกระแทกเลยอย่าชะลอ สี่สามสอง action กระแทก ชุดใหม่
หนูจะขำ
ชุดใหม่ไม่เป็นไรยืนไว้
ฝาก เอ็ม วี เพลงขอโทษกันไว้ด้วย เพราะดูจากภาพแล้วแอนเต็มที่กับ เอ็ม วี เพลงนี้มาก ตอนนี้ขอตัดภาพกลับไปก่อนข่าวต่อไปเป็นเบื้องหลัง เอ็ม วี เหมือนเดิม แต่จะเป็นของใครนั้นต้องไปฟังจากต้าและปองกันค่ะ
ฝากผ่านเพลงนี้ ว่าฉันขอโทษและฉันเสียใจ